สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาแนะนำรถเข้าใหม่กันหนึ่งคันน่าใช้นะครับ เป็นรถกระบะตอนเดียว โฟร์ wheel นะครับ เหมาะกับชาวสวนนะครับ วันนี้เรามารีวิวกันตรง หน้างานผมเลยนะครับ ลูกน้องใส่ปุ๋ยปาล์มอยู่นะครับ ก็ถือโอกาสเอารถมาทดสอบซะด้วยเลย นะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับ โฟร์ wheel กระบะไททันยอดนิยมนะครับ ขายดีรุ่นนี้ใช้ดีด้วยนะครับ เป็นกระบะ โฟร์ wheel ตอนเดียวที่ ใช้ดีที่สุดในตลาดนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ขายดีที่สุดด้วยนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมเกียร์ สองอันนะครับ ไม่ใช่เกียร์ปุ่มหมุนนะครับ ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตร รถบ้านมือเดียวนะครับ รถเข้าใหม่เลย ผมยังไม่ได้ล้างเลย นะครับ ก็ถือโอกาสมา test กันซะเลย มาพร้อมแม็กนะครับ ยางดอก all terrain นะครับ สภาพยางก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมีเก็บสีฝากระโปรงนิดหน่อยนะครับ รถจอด แล้วก็ โดนแดด ครับเครื่องยนต์เงียบๆนิ่งๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้บิ้วเลย นะครับ ฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ รถปลอดอุบัติเหตุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เจ้าของเดิมเขาเป็น เจ้าหน้าที่ ราชการนะครับ แล้วก็จอดตรงที่ทำงาน ไม่มีหลังคานะครับ ฝากระโปรงโดนแดดเลียไปหน่อย สภาพสวยๆนะครับ พร้อม ระบบ โฟร์ wheel ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่างเยี่ยมนะครับ ปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวขอเก็บงานสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าลูกค้าสนใจด่วนจองก่อนได้เลยนะครับ เสนอราคาคันนี้หลังจากเก็บงานเสร็จนะครับ ขัดสีเก็บงานสีฝากระโปรงเล็กน้อย นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เช่นเคยครับ เครดิตดี อาชีพรายได้ชัดเจน ใช้เงินดาวน์ ไม่มากเกินไปนะครับ สำหรับลูกค้ากลุ่มประวัติดีเครดิตดีนะครับ ส่วนเงินดาวน์เท่าไหร่ก็เรามานั่งคุยกัน นะครับ มาดูเครดิตกันมานั่งคุยกันนะครับ แน่นอนผ่อนเดือนหนึ่งก็ไม่เกิน เจ็ดพัน บาทอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าลูกค้าใช้เงินดาวน์น้อยที่สุดก็ผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจสอบถามได้เลย สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า เก้า แปด ศูนย์ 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 นะครับ กระบะไททันโฟร์วิวตอนเดียว ปี สองพันสิบห้า รุ่นนี้สองเกียร์นะครับ ไม่ใช่เกียร์ปุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ทนทานนะครับ ทนทาน เหมาะกับชาวสวน เหมาะกับงานหนัก นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า เก้า แปด ศูนย์ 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 นะครับ สอบถามกันมาได้ ทักเพจกันเข้ามา หรือมาชมรถที่ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ ขอบคุณมากครับ